สวัสดีครับผม A87 ขายรถไปน้ำเหลือดนตรีไปพร้อมครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันครับสิเป็นหยังรอชมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะ add ไลน์จากเบอร์โทรได้มื้อนี้ผมสิพาได้รูปแบบ87 test drive นะครับเนาะ87 test drive ทดสอบขับจริงบนท้องถนนจริงครับคันนี้ Mazda 2 ปี 2012 ตัวElegance นะครับเป็นตัว 4 ประตู ตัวนี้เป็นตัวแม็กนะครับ ภายนอกพ่นสวยๆแบบนี้แหละครับจัดทรงลงแม็กไปเรียบร้อย สำหรับมื้อนี้สิพาทดสอบเบื้องระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรซ้ำเก่าครับ ไปเส้นทางเก่ามื้อนี้ ทดสอบเบื้องว่าระบบเครื่องเป็นจังไดกลมหงกลมฮ้อนขึ้นบ่ ระบบส่งกำลังเป็นไดเกียร์เกือเปลี่ยนดีบ่ลั่นดีบ่นะครับเนาะความเย็นเป็นจังไดของแอร์ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆภายในรถใส่ได้ปกติบ่เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาทดสอบเบื้องบนถนนจริงสัก 40 กิโลนะครับเนาะแล้วก็ สำหรับคลิปรีวิวตัวเต็มของเพิ่นรีวิว ตัวตนของเพิ่นผมได้เฮ็ดไปแล้ว เดี๋ยวผมสิว่าแปะไว้หลังคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ปะเอาไปทดสอบแล้วกันครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิเปิดสวิตช์ on เบิ้งเช็คไฟสถานะทุกอย่างมีครบนะครับเนาะ มีครบทุกอย่างแต่ว่าถ้าตอนเฮาสตาร์ทมันจังสิดับเนาะ ไฟสถานะเดี๋ยวเปิดตรงไหมครับนี่ครบหมดนะครับเพราะว่าจะเป็นไฟ engine ไฟ เตือนเบรกต่างๆถุงลมนิรภัยมีครบนะครับ นี่มันก็จะค่อยไล่ดับไปเนาะแต่ว่าไฟเครื่องหลังจากเข้าสตาร์ทก็มันก็สิดับหน้านี่ครับแสดงว่าทุกอย่าง สถานะมีครบแล้วก็ทุกอย่างใส่ได้ปกติบ่มีอิหยังเตือนโชว์นะครับตอนนี้เหลือแค่เบรกมือครับผมท่านเอาลงครับผม การใส่งานอันนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับ นี่สำหรับตัวท็อปเพิ่นแอร์แบ็กคู่หน้า วิทยุเดิมโรงงานครับ เปิดแบบนี้แล้วก็สามารถเร่งเสียงจากตัวนี้ได้ครับ เร่งเสียงจากนี้ได้เลยหาคลื่นหาหยังก็กดจากตัวนี้ได้นะครับเนาะบ่ต้องเอื้อมมือไปกดตรงนี้เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อความปลอดภัยพร้อมบ่ต้องละมือไปจากพวงมาลัย แอร์ก็เป็นแอร์ ปกติครับมาสด้าเป็นแอร์ธรรมดาอันนี้สามารถเลือกได้ฟัง อากาศนอกอากาศในอันนี้เขาเอาให้อากาศหมุนเวียนแต่ภายในเนาะครับ ความเย็นก็อยู่ตรงนี้ครับนอกนั้นก็ปกติ ระบบไฟเลี้ยวไฟปัดน้ำฝนสวิตช์ปัดน้ำฝนทุกอย่างก็คือรถญี่ปุ่นทั่วไปครับบ่มีหยังแตกต่างนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาลองขับเบิ่งครับออกตัวไปจักหน่อยแล้วก็ สิพาขึ้นถนนใหญ่ตามความเร็วลองเบิ่งนะครับเบิ่งช่วงลงช่วงล่างเพื่อนระบบการขับขี่ ก็ถือว่าคันนี้ผมก็ได้ test ครั้งหนึงแล้วล่ะครับก็เอามาใส่ได้หลายมืออยู่กับโอเคอยู่กับบ่มีหยังผิดปกติเดี๋ยวลองขับกันลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ในระยะทางสัก 40 กิโลเมตรครับผม ออกตัวกะประมาณนี้ครับ มาด้าเป็นรถที่บ่ค่อยจุกจิกหรอกครับใส่ง่ายๆเกียร์กับเปลี่ยนปกติครับ เกียร์เปลี่ยนปกติ เกียร์2เกียร์3เกียร์3นี่ครับเปลี่ยนปกติทุกเกียร์แหละครับบ่มีสะดุดเนาะ นี่ช่วงล่างก็ดีครับลูกระนาด บ่มีเสียงเลย เราติดตามกันต่อไปครับผม ครับถนนช่วงนี้ก็สิคู่ขาจังน้อยนะครับนี่มีหลุมมีบ่อเดี๋ยวผมลองลงหลุมให้เบิ่งรถนี่ ช่วงล่างบ่มีปัญหาบ่มีเสียงเลยนะครับ บ่มีเสียงกึกกึกกักกักนะช่วงล่างถือว่าดีเลย ผมว่าดีเลยล่ะนี่ตกหลุมบ่มีเสียง ช่วงล่างบ่ดังนะครับเนาะ แล้วก็ให้ตัวได้ดีสำหรับโช้คเพิ่น ผมว่า คุ้มเลยล่ะรถคันนี้ราคาแสนต้นๆได้รถดีๆช่วงล่างดีๆไปใส่ซื้อไปใส่ได้เลยครับนี่บ่มีปัญหาครับ ตัวนี้ก็สิมีเกียร์ต่ำนะครับให้สองเกียร์ก็คือเกียร์ L และเกียร์ S เดี๋ยวผมสิลองใส่เบิ่งว่าเพิ่นใส่ได้บ่ S ก็สิต่ำลงมาประมาณเกียร์1เกียร์ประมาณเกียร์2อะครับ นี่ครับตัวนี้เกียร์ S ใส่ได้นะครับเพิ่นก็สิล็อกความเร็วอยู่ประมาณเกียร์2ล็อกเกียร์ไว้สำหรับเฮาใส่กับทางลาดชัน หรือว่าขึ้นเนินนะครับนี่เดี๋ยวลอง S ลอง L นะครับทีนี้ L เฮาก็ต้อง ผ่อนความเร็วลงมาจักหน่อย ว่าซั่นสิสะดุดมา L นี่ เพิ่นก็สิหน่วงความเร็วลงมาเติบหนึงนะครับเกียร์ L นี่แบบประมาณว่า เกียร์หนึ่งอะครับนี่ถ้าเราบ่เปลี่ยนเพิ่นก็สิบ่เปลี่ยนให้เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเวลาเราใส่กับทางลาดชันเนาะเดี๋ยวเราไปเกียร์ D ปกติครับเราก็สามารถเลื่อนได้เลยในขณะขับรถนี่อยู่ S เราก็สามารถเลื่อนไปD ได้เลยปกตินะครับนี่ แสดงว่าเกียร์ใส่ได้ปกติครับทุกระบบเพิ่นใส่ได้ปกติเนาะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มปตท.อำเภอพะยืนนะครับระยะทางมาแล้วก็ประมาณ18 กิโลเมตรครับเดี๋ยวขากลับกับประมาณอีก20กว่าจะเป็น40ตอนนี้ก็ได้มาแวะเติมน้ำมันพร้อม ทุกอย่างปกตินะครับหลังจากขับมา10กว่ากิโลเกือบ20ละ ความอง ก็ผ่อนบ่มีนะครับแอร์ยังเย็นๆจำๆแบบนี้ ช่วงล่างดีเลยนะครับได้ล่องผ้าตกหลุมเบิ่งแล้วร่องถนนคูขาเบิ่งช่วงล่างนี่ดีเลยทำได้ดีวิทยุทุกอย่างปกตินะครับเดี๋ยวเฮาผ้า ทำความเร็วล่องเมืองจากหน่อยในขากลับนะครับน่ะก็สิพาเดินทางครับสู่เต็นท์อีกระยะทางอีกประมาณ20กว่ากิโลครับผมไปเดินทางกลับกันครับ ครับเดี๋ยวจะพาทำความเร็วบ้างนะครับเนาะจากระยะหนึ่งนี่ ตอนนี้ผมก็ขับแบบเน้นคันเร่งลงไปนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับนี่ บ่มีสะดุด ความเร็วก็ ตอนนี้80เบิ่งจากจอเล็กนะครับเดี๋ยวผมตัดเบิ่งจอเล็กให้ นี่ครับ ช่วงล่างดีนะครับบ่น่ากลัวเลยสำหรับความเร็วระยะขนาดนี้นะครับนี่ ความเร็ว100ครับนี่ ยางเปลี่ยนปกตินะครับเกียร์เกือเปลี่ยนปกติครับ ช่วงล่างดีเลยบ่น่ากลัวครับถือว่าใส่ได้ครับผม ครับตอนนี้เขาก็ได้กลับมาถึงร้านแล้วนะครับกับการทดสอบครับ Mazda 2 คันนี้ครับ ทุกอย่างปกติครับเครื่องยนต์ดีความร้อนบ่มีแอร์ยังเย็นนะครับระบบส่งกำลังเกียร์ทุกเกียร์เปลี่ยนลื่นๆครับผมก็ถือว่าทดสอบผ่านนะครับรถคันนี้ผมเปิดราคาไว้138,000 บาทเท่านั้น138,000 บาทรถปี 2012 ตัวท็อปนะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวตัวเต็มเพิ่นตัวตนเพิ่นเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้หลังคลิปนี้ละสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม
ที่นี่87มันเลิศคาเซ็นเตอร์